ลูซี่ เนี่ยมาดูตรงนี้หน่อยบอกเนี่ยช่วยหน่อย จะทำเกล็ดบอกว่าเกล็ดอะไรนะ
เกล็ดพญานาค
เกล็ดพญานาค
เอาเกล็ดพญานาคสวยๆเลยอ่ะ ไม่เกล็ดปลาดุกปลาไหลเคยเจอแล้วแต่อยากได้เกล็ดพญานาค
เกล็ด ปลาดุกก็เคยเจอแล้ว
เจอแล้ว
โอ้
ลูซี่ดูมาหมดแล้วเหลือแต่เกล็ดพญานาคเลยลูซี่ยังไม่ได้เจอนี่อยากเห็นนะอยากเห็นเกล็ดพญานาคเอาสวยๆเลยนะลูซี่เอาแบบเกล็ดพญานาค
โอ้
อืม เฮ้ยเจ็บอ่ะเฮ้ยเจ็บอ่ะ เฮ้ย
ยัง ไฟไม่พออ่ะลูซี่ลูซี่อื้อหือ
ไฟไม่พอเหรอ
ไฟไม่มีเลยอ่ะ โอ้โหขนาดไฟไม่มียังเป็นเกล็ดสวยขนาดนี้มาดูใกล้ๆสิเนี่ยขนาดไฟไม่มีนะ
เออสวยเกล็ดสวยแล้วเนี่ย
โอ้โหขนาดไม่มีไฟยังเป็นเกล็ด
เฮ้ย
โอ้โห
จะเอาเกล็ดพญานาคอันนี้ได้เกล็ดมังกรเลย
เอา โอ้โหผิดอีกแล้ว ไม่ได้เกล็ด
เกล็ดมังกรนั่นเนี่ย
อ๋ออย่าอย่าอย่า
มังกรไอ้ข้างว่าไอ้ข้างหน้านี่คาบแก้วด้วย
เอาครับแก้วด้วย
ไอ้รอดอีกแล้วยกอย่ารู้ไอ้อันรู้ไม่ได้จะแย่อย่างเดียวเลย
โอ้โหนี่ นี่ นี่จะจะเอาจะเอาเกล็ดพญานาค พญานาคนี่นี่มันต้องลื่นๆหน่อยหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวจะทำยังไงดี งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอา ไอ้พญานาคอืมเนาะ
เอาเกล็ดเกล็ดพญานาค
ลูซี่จะเอาพญานาคใช่ไหม
พญานาค
โอ้ยเนาะ เดี๋ยวก่อนดูก่อน เอ๊ะถ้า
เฮ้ยเธออย่าถางมากสิลูซี่นะเกลียดเป็นสุภาพสตรีอะไรชอบทางขาเนี่ย
อ๋อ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 ต้องหุบหุบใช่ไหม
ต้องหุบๆหน่อย
อ๋อ
ต้องสุภาพเรียบร้อย เป็นกุลสตรีพ่อแม่ไม่เคยสั่งสอนรักไง
ไม่ ถ้าถ้าหุบมันทำงานลำบากมันต้องอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจะทำง่ายกว่า โอ้ยหน้ากากอ่ะ โอ้ยไม่อันเนี้ยคู่ควร
อ่าสัตว์
โอ้ยหนอ ต้องดูอันนี้สิว่ามันได้ไหมเนี่ยเกล็ด พญานาคพญานาคมันต้องถี่ๆนิดนึง ว้าย สวยมากเลยอะ
สวยแล้ว เอ้ย โดนอีกแล้ว
หืมไม่มีตามงตามดตาแมวสักนิดเลยเนี่ย มันจะสวยเกินไปแล้วนะ เนี่ยดูทางนี้ก็โอ้โหเหมือนมังกร ปีนตุ๊กแกเลย อุ้ยสวยเกินไปอ่ะ
เอ้ยไม่คิดเลย ว่าเลซี่เธอจะเชื่อมได้สวยขนาดนี้เอ้ยเอ้ย
นอกนอกจากฉันจะสวยเลิศเชิดหยิ่งแล้วฉันจะเชื่อมสวยอีก ไหนดูดูดูโชว์สาธารณชนหน่อยสิว่าความสวยของพวกเราน่ะ มันคือไหม ฉันเชื่อมเสร็จแล้วฉันก็เปิด จริงๆแล้วฉันไม่ได้โชว์ความสวยของฉันเลยมากมาย
ที่เธออย่าทำอย่างนี้ที่กลัว กลัว กลัวตัวมาก
มันก็พอๆกันแหละแหมหืม มันต่างกันตรงไหนเนี่ย เธอเดินให้มันดูอกตรึงผึ่งผายหน่อยสิเธอจะเดินค่อมๆเหมือน
ไม่มันหนัก
นาง นี่ไปเสริมหรือเปล่าของ
ไม่ได้เสริม
ของฉันอะเท่
แม่ให้มา
ๆไป
แม่ให้มา
เก็บของกลับบ้านเดี๋ยวจะพาไป
ยังยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
ไม่เดี๋ยวจะพาไปเดินแบบ ไปไหมสนใจไหม
งานช่างไง
ไปเข้าเพิ่งประกวด Miss Universe ไปไหม เก็บของก่อน